สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับเรื่องของคาบูนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำคาบู ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นที่คนส่วนใหญ่แล้วไม่นิยมใช้หรือมองข้ามมันไป หรือถอดทิ้งขว้างนะครับ เป็นคาบูที่ สวยมากๆลูกหนึ่ง เนื้องานดีมากๆลูกหนึ่งจากค่ายมิคุนิ ที่ไม่แพ้คู่แข่งอย่างเคฮินหรือไคฮินนะครับ คาบูลูกนี้เป็นคาบูของ Yamaha วี อาร์ นะครับ จากค่ายมิคุนิ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันน่าใช้แบบไหนนะครับ นี่คือเนื้องานของผิวคาบูนะครับ เป็นคาบูแท้ติดรถอายุ ประมาณ สามสิบ ปีแล้วนะครับ รหัส ตัวปั๊ม ต่างๆนะครับ ช่อง สกรูต่างๆ นี่คือ คาบูอายุ สามสิบ ปีนะครับ จะเห็นว่าผ่านมา นานขนาดนี้แต่ชิ้นงานนะครับ เนื้องานยังดีอยู่เลยไม่มีสึก นะครับ จะมีขึ้นเกลือบ้างนะครับ อันนี้คือผมล้างแล้วนะ นี่คือคาบูของ Yamaha วี อาร์ นะครับ จากค่ายมิคุนิ เป็นคาบูแท้ Made in Japan นะครับ ที่ติดมากับรถ Yamaha วี อาร์ นะครับ เป็นคาบูที่น่าใช้ลูกหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ ไม่นิยมใช้หรือมองข้ามแล้วถอดทิ้งนะครับ เปลี่ยนไปใช้คาบู สามสิบ ของ อ่า เคฮิน อย่างคาบูเคอะไรอย่างงี้ครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่า คาบูเดิมของ วี อาร์ ก็ไม่แพ้คาบูเคนะครับ แต่ ด้วย ด้วยความที่ว่าคาบูลูกเนี้ย คือความ ความด้อยของมันเนี่ยคือปากมันเล็กนะครับ ซึ่ง ปากมันอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด มิล แต่ ถ้าถามว่า ในรถเดิมๆเนี่ย หรือรถลูกเดิม ห้าเก้า เนี่ย ในรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ห้าเก้าหกสิบ เนี่ย ผมบอกเลยว่า คาบูเดิมเนี่ย เอาอยู่แน่นอน คาบูเดิม วี อาร์ เนี่ยนะครับ เอาอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องขยับไปปาก สามสิบ หรือ สามสอง สามสี่ เลยด้วยซ้ำนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่การจูนนะครับ คาบูท่อ ในรถ สอง จังหวะ นะครับ อ่ะ ต่อไป คือ ถ้าเป็นใน ใน ในคนที่ชอบแต่งรถในรถ สี่ จังหวะ เวฟ หรือโซนิก หรือ คลิกตัวเก่า คลิกคาบู หรืออะไรพวกนี้ คือที่เป็นรถ สี่ จังหวะคาบูเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะนึกถึงคาบูแดดไม่ก็เอ็นโปถูกไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนตัวผม ผมก็ชอบ เอ็นโป นะ แต่ ด้วยความที่ว่า เราติดปากกันซะมากกว่านะครับ เราติดปาก เราจำมาจาก เพื่อน จำมาจาก พี่ หรือจำมาจากคนข้างๆ ว่าเอ้ยใส่คาบูแดดแดดสิ ใส่เอ็นโปสิ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มิคุนิ คาบูของมิคุนิเนี่ยก็น่าใช้ไม่แพ้นะครับ นี่คือคาบูที่ไม่ค่อยมีคนนิยมใช้ แต่หารู้ไหมว่ามันเป็นคาบูที่ดีมากๆลูกหนึ่งนะครับ มือสองตอนนี้เนี่ยของอ่าคาบูยามาฮ่า วี อาร์ เนี่ยตอนนี้เนี่ย ถูกมากนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผม ก็เห็นขายอยู่ใน อ่ากลุ่มอยู่ในเพจอยู่ในเฟซหรืออยู่ในแอป ซื้อขายออนไลน์อะไรพวกเนี้ยคือลูกหนึ่งมือสองเนี่ย สามร้อยบาทบางบาง บางคนขายสองร้อยห้าสิบ สามร้อย สองร้อยห้าสิบถึงไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับที่นี่คือคาบูแท้นะครับผมบอกเลยว่า น่าเสียดายมากๆถ้า คุณจะมองข้ามมันไปนะครับนี่คือคาบู วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าจะใช้คาบูเทียมอย่างแดดหรือ เอ็น โป นะครับ ที่มีราคาอยู่ใน ท้องตลาดตอนนี้อย่างคาบู เอ็น โป เทียมเนี่ยลูกหนึ่งสองร้อย สามร้อย ประมาณนี้คือเทียมสุดๆเลยอ่ะถูกสุดๆเลยผมเห็นขายอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ สามร้อย ประมาณนี้คือถูกมากๆนะครับแต่หารู้ไหมว่าวัสดุที่มันใช้เนี่ย ด้อยกว่า คาบู แท้ๆอย่าง คาบูลูกนี้ซึ่งเป็นของ วี อาร์ เนี่ยคือด้อยกว่ามากนะครับนี่คือคาบูอายุสามสิบปีซึ่ง คือยังอยู่ดีอยู่นะครับยังอยู่ดีอยู่เห็นไหมครับพื้นผิวแบบ สวยแล้วก็ละมุนมากนะครับอันนี้ผมล้างแล้วนะ ช่อง ทางเดินน้ำมันต่างๆคือเรียกว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ คือจากวัสดุที่เขาใช้นั่นแหละฮะอันนี้คือคาบู Made in Japan นะครับแท้เลยติดรถ Yamaha วี อาร์ นะครับ ถ้าใครนะครับก็ที่คิดจะเปลี่ยนคาบูเป็น คาบูเทียมนะครับอย่างเช่น อ่า เอ็นโปเทียมที่ขายในพวกช้อปปิ้ง Lazada เนี่ย <coughs> ลองเปลี่ยนมาเล่น มิคุนิหรือคาบู วี อาร์ บ้าง ดูนะครับลองดูบ้างนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณหามือสองดีๆได้เนี่ยราคาสาม สามร้อย สองร้อย สามร้อยบาทเนี่ยคือ ผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โคตรกำไรนะครับเพราะว่า ถ้าเบิกใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่า หลายพันนะครับ หลายพันบาทที่จะได้คาบูแท้แบบนี้ นี่คือแท้ญี่ปุ่นด้วยนะ Made in Japan นะครับ คือแท้ญี่ปุ่นด้วย ถ้าใครที่ขับรถคาบูอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนคาบูโตเป็น N Pro หรือ แดด เนี่ย ลอง ลอง เปิดใจแล้ว ลองมาใช้มิคุนินะครับ มิคุนิที่เป็นของ อ่า ที่อยู่ในรถ อ่า ยามาฮ่าหรือรถซูซูกินะครับ ลองไปหาดูมือสองนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่า หนึ่งคือราคามันถูกมาก เพราะว่าคนไม่ค่อยนิยม แต่กำไร กำไรของมันคือ คุณภาพของคาบูเนี่ยดีมากๆนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ จูนไม่ยาก ไม่ต่างอะไรจาก N Pro หรือคาบูเคนะครับ จูนไม่ยาก นะครับ ชิ้นงานหรือพวกทางเดินน้ำมันต่างๆ คือ ไม่ต่างกันนะครับ ถ้าเป็นแท้เหมือนกันเนี่ย จับมาชนกันเนี่ย เนียนเหมือนกันนะครับ ยังไงก็คือสู้ได้แน่นอนนะครับ อ่ะ ดูอีกรอบ นี่คือคาบูที่เป็นคาบูแท้จริงๆนะครับ แท้จริงๆ จะเห็นว่าอันนี้คืออายุ อายุ สามสิบ ปีแล้วนะคาบูเนี่ย คือต้องบอกว่าแทบจะไม่มีความสึกหรอใดๆเลยนะครับ และเนื้องานยังเนียนใสอยู่นะครับ มีความเนียนแบบละมุนมากๆ นี่คือ เสน่ห์ของคาบูมิคุนินะครับ ที่ติดมากับรถยามาฮ่าหรือซูซูกิในรถรุ่นเก่าๆนะครับ ลองไปหาดูมือสองมาใส่กันได้นะครับ เป็นคาบูที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่และทั้งหมดนี้คือ คาบู มิคุนินะครับ ที่ติดมากับรถ Yamaha วี อาร์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณที่รับชมและติดตาม สวัสดีครับ